top of เสียงประมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับคุณพี่ยอดรักนาสาคนะคะนเสนเ<า>ร์ตเฮ้ยจะเรียออกขันกีเนี่ยเปิัตรมาด้รตู้ใจกี้สะด็จเสด็งตู้ใจกี้กขังกรอยคลับนี่แม่ก็ไม่อาทองโมโ้ห้อยจนมือแต่ใหญ่บัดชุบอ๋อแม่ก็ไม่อาทองมโม้แม่ก็ไม่อาทองโมยอ่ะแม่ก็ไม่อาต้นเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะช่วงนี้ขอเสียงประมือให้กับศิลปินท่านต่อไปซองแซ เออเมื่อตาโฮ่จอนี่ขอบคุณครับบองป้นกรุบกรอบขลิ่นเนาะบาดเรื่มบารามันกระดาวก็มารื้ม,มุกเวทีนั่งไงนะศิลปินมวยเจริญบาดเมียนตังตะเลาะมวยเจริญชุนตะกระตัดกมเออ,อเจริญนะแล้วก็ทีมงานของกล้วยหอมครับอาจารย์แจ็ค